นะครับ น้ำหนักดีด้วยครับพี่น้องครับ ยังเข้าเม็ดไม่หมดเลย แต่ก้มแล้วครับ คอแทบหักก้มเป็นเคียวเลยครับ เห็นไหมครับ บำรุงเข้าไปครับดินยิ่งบำรุงเรายิ่งดี เรายิ่งได้ครับพี่น้องครับ ดินที่เป็นเชื้อโรคเชื้อราเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารพิษสารเคมีตกค้างต่างๆนะครับทำให้ดินเราเนี่ยเป็นกรด ดินเปรี้ยว ดินแน่นดินตรึงนะครับ ดินแข็งดินกระด้าง ดินขาดธาตุอาหารนะครับ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องแก้ที่ดินครับ เพราะดินเป็นปัจจัยเริ่มต้นสำหรับการเพาะปลูกครับ เมื่อวันนี้เราแก้ที่ดิน ดินดีแล้ว ดินอุดมสมบูรณ์แล้ว ดินฟื้นแล้วนะครับ ดินฟูแล้วซุยแล้วธาตุอาหารเพียงพอแล้ว นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องครับ ข้าวก้มแล้ว ใบธงยังเขียวสด ใบใส ใบสะอาด ใบหนา ใบตั้งครับพี่น้องครับ นะครับ ทุกอย่างฟ้องด้วยภาพครับ นะครับ ดูข้างๆได้เลยครับ เขียว รวงก้มหมดแล้วแต่ใบธงยังเขียวครับ ดูข้างๆครับ ผมให้ดูข้างๆครับ ไม่เฉพาะเจาะจงจะถ่ายแต่ที่งามๆครับ ผมถ่ายให้ดูทั่วครับ นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ เม็ดใสเป็นกระจกเลยนะครับ น้ำหนักดีแน่นอนแบบนี้ครับ วันนี้ครับเราต้องกลับมาบำรุงดินแล้วนะครับ ดินเป็นปัจจัยหลักสำหรับการเพาะปลูก วันนี้บำรุงดินดีแล้วนะครับ เมื่อดินดีพืชนะครับ พืชจะเลี้ยงคนเองครับ ครับพี่น้องครับ เราต้องลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้าวดีต่างๆ แก้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แปลงนี้หมัก 14 วันนะครับ หมักไว้ 14 วัน นะครับ หลังจากฉีดหมักได้ประมาณ 3-5 วันนะครับ ก็ จิ้ม นะครับ อีก 4-5 วันจิ้ม อีก 4-5 วันจิ้มครับ ยิ่งจิ้มเมล็ดวัชพืชเมล็ดข้าวดีที่ฝังอยู่ใต้ดินจะยิ่งลอยครับพี่น้องครับ แล้วมันก็จะย่อยเป็นน้ำนม นะครับ หลังจากนั้นแล้ว เศษวัชพืชต่างๆ ย่อยเป็นน้ำนมแล้ว เขาจะกลายมาเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติให้เราเองครับ แล้วก็ใส่บำรุงดินเข้าไปครับ ใส่แร่ธาตุอาหารบำรุงดินเสริมเข้าไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ มันจะลักษณะนี้ทันทีเลยนะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความแตกต่างนะครับ จากดินที่เป็นกรดดินที่เป็นสนิมข้าวยืนต้นแคะแกรนไม่แตกกอ แต่รอบนี้ข้าวแตกกอนะครับ เขียวใบตั้งใบสะอาดนะครับรวงแน่นรวงใสรวงใหญ่รวงยาวครับพี่น้องครับ ดูตรงนี้ครับนี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตทีวันเกี่ยวเจ้าของนาตั้งเป้าไว้ครับ ขอผมไร่ละ80 ถัง นะครับ ผมก็พอใจแล้ว นะครับ โอเค แต่ลักษณะนี้ไร่ละเป็นเกวียนแน่นอนครับ สวัสดีครับ